ดึงทิชชู่แม่ลงมาเล่นทำไมนี่ ฮะ ดึงมาเล่นทำไม พี่สาม เอ๊ะ ดูดิ เอ้า เอ้า เออ แล้วงับแม่ทำไมนี่ อุ้ย ดื้อแท้เนาะลูกเอ้ย ไปดึงทิชชู่แม่ลงมาเล่นทำไมพี่สาม ขี้ดื้อนี่ เออ ซนจริงๆนะเราเนี่ย ไปดึงลงมาทำไม ฮะ อุตส่าห์ใส่กล่องแล้วปิดฝาอย่างดีก็ยังไปดึงลงมาอยู่ ฮะ ฮะ ดื้อจัง เนี่ย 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 ขี้ดื้อนี่ ดี เออ ดึงทิชชู่แม่เล่น นี่เบิดเลย หมดเลย ผลงานคนนี้ พูดน่ะ มีเออ แล้วยังจะมางับแม่อีกเหรอ ดึงทิชชู่เล่นเนี่ย เออ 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 แม่เจ็บ พี่สาม โอ้โห ดึงทิชชู่เล่น หมด เออ แล้วมาโดดงับแม่ทำไมเนี่ย ตัวเองทำผิดอยู่ต้องสลด ตัวเองทำผิดอยู่ต้องสลด ทำหน้าสลด อันนี้คือหน้ารู้สึกผิดเหรอ เออ นี่เรารู้สึกผิด ตัวเองทำผิดที่เห็นไหมนี่ เห็นไหมนี่ ดึงทิชชู่แม่เล่นจนหมดแกน ฮะ ยังไม่สำนึกผิดอีก ฮะ ทำไมไม่สำนึกผิด โอ้โห เออ แล้วมางับแม่ทำไมแม่ไปทำอะไรให้แม่แค่ถามว่าเล่นทิชชู่แม่ทำไมนี่ เออ เออ โอ้โห ตัวเองผิดแท้ๆ หลักฐานคามือ เออ แม่เจ็บ ฮะ หลักฐานคามือ ฮะ อันน่ะ อะ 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 ทำไมหนูซนอย่างเงี้ย ฮะ ดูดิ แมวเปรถน่ะ นี่เหรอคือแมวเปรถเนี่ย ฮะ ทำท่าแมวเปรถเหรอ โอ้ย จะทิ้งตัวทำไมเนี่ย เออ แม่เจ็บ แม่เจ็บ ทำไมต้อง นั่น ถอนหายใจทำไม ถอนหายใจทำไม โอ้ย ลูก แม่เจ็บ ไม่ทำ ไม่ทำ พี่สาม ไม่ทำ แม่เจ็บ แม่เจ็บ แม่แค่ถามว่าใครเล่นทิชชู่หมดเนี่ย ฮะ ทำไมเป็นคนนิสัยไม่ดี ฮะ ฮะ ทำไมไม่น่ารักอย่างนี้ ตัวเองทำผิดต้องสำนึกผิด โอ้โห สำนึกผิด สำนึกผิดมาก โอ้โห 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 แล้วเข้าไปทำไมในนั้นน่ะฮะ สำลี โอ้โห รอยข่วน รอยข่วนและรอยฟัน มี รอยฟัน รอยข่วน ทำไมหนูเป็นแมวเปรสน่ะ ฮะจะไปอยู่วัดกับหลวงตาไหม ฮะ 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 ทำไมไม่น่ารักเลยทำไมงับแม่แน่ ฮะ โอ้โห แล้วที่นอนเหรอนี่ตรงนี้มันใช่ที่นอนไหมอ่ะฮะ ตรงนี้ใช่ที่นอนไหม ซนจริงๆเลยเด็กคนนี้ ฮะ โอ้โห แล้วทิชชู่ ดึงทิชชู่แม่เล่นจนหมด ซนจริง ลูกใครนี่ ฮะลูกใคร อันนี้ ยัง ยังจะมาเก็บหลักฐานตัวเองอีก ไม่ต้องเลย ไม่ต้องเลย ซื้ออันนี้มา <laughs> ซื้ออันนี้มา หวังว่าจะไม่ให้แมวเล่นสุดท้ายเออ แม่ไม่ได้ทำอะไรพี่สามเลยนะ ฮะตัวเองยังไม่ถูกลงโทษนั่น ยังไม่ถูกลงโทษเลยนะ ฮะโอ้โห เอาเออเออ เออเออ ซนจริง ฮะ อืม อืม เนี่ย ซน